สวัสดีครับ ผมโกโก้ chainatsound จากจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้อยู่กับเซียนโต้งอยุธยา เซียนเครื่องเสียงสายลั่น ซับสิบนิ้วไม่เคยกลัวใคร ท้าสิบสองนิ้วท้าสิบห้านิ้ว เซียนโต้งไม่เคยกลัวใคร ครับเล่นผ่านมาสามปี วันนี้อัปเกรดครับ เป็นของขวัญให้กับชีวิต DSP ครับ มาใส่ DSP แทนปรี เพื่อความไพเราะสนอหูครับ จูนเสียงด้วยคอมพิวเตอร์ แล้วเพลงที่ฟังต่อไปนี้นะครับ เสียงโต้งก็เลือกเองเลยนะครับ มีอดีตเกี่ยวกับว่าของมั่นนะครับ แฟนเก่าไปแต่งงานกับคนอื่นจำฝังใจ เลยมอบเพลงนี้ให้กับตัวเองครับ มาฟังกันครับ
บัวลีอยากได้สร้อยเส้นนี้จังเลยจ้ะ
พี่สัญญาจ้ะว่าพี่จะเก็บเงิน ซื้อสร้อยมาเป็นของหมั้นบัวลี
จริงๆนะจ๊ะพี่บัวลีจะรอนะจ๊ะ
สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงินสามปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของมั่นผู้สาวฮอดวันสัญญาลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาว หูข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจสถานอายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญาเขาจบตอนน้องเข้าพาขันอายกลืนน้ำตาเข้ามาเป็นแขกช่วยงานสร้อยที่เตรียมมันห่อมาเป็นของขวัญแทนใจ หากบอกกล้าใส่เก็บไว้ ให้ลูกเด้อลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อายเสียหักแล้วอย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนไกล ก่อนลาใจไปชั่วชีวิต สร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสิหนี้ กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้อายบ่มีน้องยืนส่งทาง
คลิปนี้ก็ฟังเพลงเศร้าๆนะครับ ตามใจเจ้าของรถ เดี๋ยวคลิปหน้ามาฟังเพลงมันๆกันครับ อยากได้เสียงดี อยากได้การติดตั้งที่ได้มาตรฐาน เสียงดีระดับสากล เชิญที่ chainatsound จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ